สวัสดีครับ วันนี้มาดูอะไหล่ซะหน่อย สวัสดีครับ
อะไรครับ
โอ้โห แตรบ้านโป่ง อันนี้อยู่ร้านบออะไรนะครับ ตรงแยกน้องเต่าสุรินทร์นะครับ นี่
ไปไหนมา
มาสับยางครับ <laughs> โอ้ ขออนุญาตรีวิวหน่อยครับ
ครับผม ของไม่ค่อยมีของหมดสั่งไม่ทัน
ตัวนี้บ้านโป่งตัวใหม่ใช่ไหมครับนี่
ตัวใหม่จะตัวนี้ มันจะเป็นตัวเก่า ตัวใหม่อยู่ข้างล่าง
โอ้ นี่บ้านโป่งแท้เลยครับ อะไรก็มีเยอะอยู่ครับ นี่ โอ้ มีตัวโมด้วย สูตรช่างไหนครับ ช่างเอี่ยวไหมครับนี่
เดียว
โอ้ ไอตัวโมกับตัวไม่โมมันราคาต่างกันเท่าไหร่ครับ
ต่างกันก็หลายร้อยอยู่นะ700ประมาณ700-800
อ๋อ นี่ครับ สูตรช่างเอี่ยว บ้านโป่งแท้เลยครับ โมเรียบร้อย นี่ครับ ตัวนี้เดิมๆ
เดิม
ไอตัวนี้ตัวเก่าใช่ไหมครับ
แล้วตัวใหม่
ตัวใหม่เหรอ
นี่เป็นตัวใหม่
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าตัวเอามาขายตั้งนานแล้วรุ่นนี้
อ๋อ ตัวเก่า นี่ครับ ใครสนใจก็มาได้ครับ ร้านบออะไรตรงแยกน้องเต่าสุรินทร์ครับ นี่ครับ บออะไร ก็มีไฟมีอะไหล่แต่ง10ล้อมีครบชุดครับนี่